สวัสดีครับ วันนี้เรามีคำถามที่เอ่อหลายคนในวงการไฟฟ้าอาจจะเคยเจอเลยนะครับ คือหม้อแปลงไฟฟ้าที่ใช้มานานๆเนี่ย จะซ่อมใช้ต่อ หรือว่ากัดฟันเปลี่ยนใหม่ไปเลยดีกว่ากัน เป็นเรื่องใหญ่เหมือนกันนะครับ ทั้งกับการไฟฟ้าหรือว่าโรงงานอุตสาหกรรมต่างๆ ที่แบบว่าความต่อเนื่องของไฟฟ้าเนี่ยสำคัญมากๆเลย วันนี้เราก็มีข้อมูลจากหลายมุมเลยครับ ทั้งฝั่งวิศวกรรมเอ่อที่ดูเรื่องประสิทธิภาพความปลอดภัย แล้วก็มีฝั่งเศรษฐศาสตร์ด้วยที่มองเรื่องความคุ้มค่า เราลองมาเจาะลึกข้อดีข้อเสียของแต่ละทางเลือกกันดีกว่า ว่ามีปัจจัยอะไรที่เราต้องคิดบ้าง เพื่อให้ตัดสินใจได้ดีที่สุดนะครับ คือก่อนอื่นเลยทำไมเราต้องมาคิดเรื่องนี้กันครับ ก็เพราะว่าหม้อแปลงที่ใช้มานานๆนะครับ โดยเฉพาะที่เกิน สิบห้าถึงยี่สิบ ปีเนี่ย พวกวัสดุข้างในอย่างฉนวนหรือน้ำมันระบายความร้อน มันก็เริ่มเสื่อมสภาพไปตามเวลา
อืม ใช่ค่ะ พอเสื่อมสภาพแล้ว ความสามารถในการทนแรงดันไฟฟ้าสูงๆ มันก็น้อยลง
ซึ่งตรงนี้แหละครับที่น่ากังวล เพราะมันเสี่ยงต่อสิ่งที่เรียกว่า partial discharge ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ partial discharge เนี่ย ถ้าให้อธิบายง่ายๆ ก็เหมือนมีประกายไฟเล็กๆ เกิดขึ้นข้างในตัวฉนวนเลยค่ะ เรามองไม่เห็นจากข้างนอกหรอก แต่มันจะค่อยๆทำลายฉนวนกันเรื่อยๆเอ่อซึ่งถ้าปล่อยไว้นานๆ ก็อาจจะนำไปสู่การลัดวงจร หรือที่เรียกว่า breakdown ที่แบบรุนแรงได้เลยนะคะ
อ๋อครับ แปลว่าหม้อแปลงเก่ามันก็มีความเสี่ยงแฝงอยู่เยอะเหมือนกันนะครับ แล้วถ้าเทียบกับหม้อแปลงใหม่ล่ะครับ ในทางเทคนิคนี่มันต่างกันตรงไหนบ้างครับ
ก็ต่างกันชัดเจนเลยค่ะ เรื่องแรกเลยก็คือความน่าเชื่อถือ หม้อแปลงใหม่ๆ เนี่ยเขาผลิตตามมาตรฐานล่าสุดอย่าง ไอ อี ซี หกพันเจ็ดสิบหก ใช้วัสดุดีกว่า ทนทานกว่าเยอะ อย่างเช่นพวกฉนวนที่ทนความร้อนได้สูงขึ้น เป็น Class F หรือ Class H เลยค่ะ ซึ่งมันก็จะดีกว่าหม้อแปลงรุ่นเก่าๆมาก
อืม ครับครับ
แล้วก็อีกเรื่องที่สำคัญมาก ๆ เลย ก็คือประสิทธิภาพค่ะ หม้อแปลงเก่านี้มักจะกินไฟมากขึ้น เพราะมันมีการสูญเสียพลังงานในตัวเองสูง ทั้งในแกนเหล็ก ในขดลวด แต่หม้อแปลงใหม่สมัยนี้เขาใช้เทคโนโลยีที่เรียกว่า low loss core ค่ะทำให้การสูญเสียมันต่ำมาก ๆ ประสิทธิภาพโดยรวมอาจจะสูงถึง เก้าสิบแปด หรือ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ได้เลยนะคะ
โอ้ ประสิทธิภาพต่างกันขนาดนี้ก็น่าจะส่งผลต่อค่าไฟเยอะเลยนะครับเนี่ย
แน่นอนค่ะ ส่งผลเยอะเลย แล้วก็ยังมีเรื่องความปลอดภัยอีกนะคะ การที่ฉนวนกับน้ำมันในหม้อแปลงเก่ามันเสื่อมสภาพเนี่ย มันก็เพิ่มความเสี่ยงเรื่องไฟไหม้ หรืออาจจะถึงขั้นระเบิดได้เหมือนกัน ซึ่งหม้อแปลงใหม่บางรุ่น เดี๋ยวนี้เขาเปลี่ยนไปใช้น้ำมันชนิดพิเศษที่ติดไฟยาก อย่างเช่น เอฟ อาร์ ทรี Fluid พวกนี้จะมีจุดวาบไฟสูงกว่า สามร้อย องศาเซลเซียสเลย ก็ช่วยลดความเสี่ยงตรงนี้ไปได้มากค่ะ
อ๋อ ครับครับ
แล้วก็สุดท้ายค่ะ คือเรื่องการรองรับโหลดในอนาคต ถ้าเรามีแผนจะขยายกำลังการผลิต หรือเพิ่มการใช้ไฟฟ้า การเปลี่ยนหม้อแปลงให้มีพิกัด เค วี เอ สูงขึ้นไปเลยเนี่ย มักจะดีกว่าการซ่อมตัวเดิม ที่อาจจะรองรับไม่ไหวแล้วก็ได้ค่ะ
ฟังดูทางเทคนิคแล้วการเปลี่ยนใหม่นี้มีข้อดีเยอะเลยนะครับ แต่แต่เรื่องสำคัญเลยคือเงินลงทุนก้อนแรก หรือที่เรียกว่า CapEx เนี่ยสิครับ มันต่างกันเยอะไหมครับ ระหว่างซ่อมกับซื้อใหม่
ใช่ค่ะ CapEx หรือ Capital Expenditure คือเงินลงทุนเริ่มต้นเนี่ย การซ่อมแน่นอนว่าถูกกว่าอยู่แล้วค่ะ อาจจะถูกกว่าประมาณ สามสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของราคาหม้อแปลงใหม่เลย อันนี้ก็แล้วแต่ว่าเสียหายมากน้อยแค่ไหนนะคะ แต่ว่าตัวเลขนี้มันยังไม่ได้รวมสิ่งที่เราเรียกว่าต้นทุนความเสี่ยงนะคะ คือถ้าซ่อมไปแล้วมันไม่จบ หรือว่าเกิดปัญหาใหญ่ตามมาทีหลังเนี่ย ความเสียหายทางธุรกิจอาจจะมากกว่าส่วนต่างตรงนี้เยอะเลยก็ได้ค่ะ
อ๋อ จริงด้วยครับ ลืมนึกถึงตรงนี้ไปเลย แล้วถ้ามองยาวๆล่ะครับ ต้นทุนตลอดอายุการใช้งาน หรือ life cycle cost เนี่ย มันเป็นยังไงบ้างครับ
จุกจิกตามมาอีกเรื่อย ๆ ก็ได้ค่ะ ส่วนหม้อแปลงใหม่ ถึงแม้จะลงทุนสูงในตอนแรก แต่ด้วยประสิทธิภาพที่ดีกว่า ค่าไฟที่ประหยัดได้ แล้วก็ค่าบำรุงรักษาที่น่าจะต่ำกว่าในระยะยาวเนี่ย สุดท้ายแล้วอาจจะคุ้มค่ากว่าก็ได้นะคะ
ครับ
แล้วก็อีกปัจจัยที่สำคัญมาก ๆ เลยก็คือ เวลาที่ระบบต้องหยุดทำงาน หรือที่เราเรียกว่า downtime อะค่ะ การซ่อมเนี่ยจริง ๆ อาจจะเร็วกว่าการรอของใหม่ แต่แต่ถ้าซ่อมแล้วเกิดปัญหาซ้ำทำให้ต้องหยุดระบบอีกรอบ คราวนี้ค่าเสียโอกาสทางธุรกิจอาจจะมหาศาลเลยนะคะ ในขณะที่การเปลี่ยนใหม่ อาจจะต้องวางแผนล่วงหน้าใช้เวลารอนานกว่าหน่อย แต่ก็ให้ความมั่นใจในระยะยาวที่สูงกว่ามากค่ะ
อ๋อ แสดงว่าการลงทุนเปลี่ยนใหม่เนี่ย บางทีอาจจะคืนทุนได้เร็วกว่าที่เราคิดก็ได้นะครับ ถ้าเราเอาเรื่องค่าไฟที่ประหยัดได้มาคิดรวมไปด้วย
ภาพดีขึ้นเนี่ยบางทีอาจจะคืนทุนได้ใน สามถึงห้า ปีเลยด้วยซ้ำนะคะ ซึ่งตรงนี้เราสามารถใช้เครื่องมือทางการเงินมาช่วยประเมินได้ค่ะ อย่างเช่น การดูมูลค่าปัจจุบันสุทธิหรือ เอ็น พี วี และก็อัตราผลตอบแทนภายในหรือ ไอ อาร์ อาร์ เพื่อให้เห็นภาพความคุ้มค่าที่ชัดเจนขึ้นค่ะ
โอ้โห ข้อมูลครบเลยครับ ทั้งด้านเทคนิคแล้วก็เศรษฐศาสตร์ แล้วแบบนี้เอ่อเราควรจะให้น้ำหนักกับอะไรเป็นพิเศษไหมครับในการตัดสินใจ
อืม มันอาจจะไม่มีคำตอบสำเร็จรูปเป๊ะๆนะคะ ต้องดูเป็นกรณีกรณีไป แต่ก็พอจะมีหลักการกว้างๆได้ค่ะ คือถ้าหม้อแปลงอายุเกิน สิบห้าถึงยี่สิบ ปีแล้ว แล้วผลทดสอบต่างๆ มันเริ่มชี้ว่ามีปัญหา อย่างเช่น มีค่าการสูญเสียพลังงานสูง หรือผลการวิเคราะห์ก๊าซในน้ำมัน หรือ ดี จี เอ เนี่ย บ่งชี้ว่ามีความร้อนสูงผิดปกติ หรือมีประกายไฟข้างใน หรือผลทดสอบสารเฟอร์ฟลูออโรที่บอกว่ากระดาษฉนวนมันเริ่มเปื่อยแล้วเนี่ย การเปลี่ยนใหม่ก็มักจะเป็นทางเลือกที่เอ่อสมเหตุสมผลกว่าในระยะยาวค่ะ
อ๋อ แสดงว่าข้อมูลจากการทดสอบสภาพหม้อแปลงเนี่ยสำคัญมาก ๆ เลยสิครับในการตัดสินใจ
สำคัญมากเลยค่ะ ข้อมูลพวกเนี้ยมันเหมือนผลตรวจสุขภาพหม้อแปลงเราเลยนะคะ มันช่วยบอกว่าหม้อแปลงเรายังแข็งแรงดีอยู่ หรือว่าเริ่มมีอาการน่าเป็นห่วงแล้ว ก็จะช่วยให้เราประเมินความเสี่ยงได้แม่นยำขึ้นค่ะ แต่แต่ถ้างบประมาณจำกัดจริง ๆนะคะ ก็อาจจะต้องซ่อมเพื่อยืดอายุไปก่อน แต่ก็ต้องมีแผนสำรองที่ชัดเจนนะคะว่าจะเปลี่ยนเมื่อไหร่ ไม่ควรปล่อยให้ความเสี่ยงมันสะสมไปเรื่อยๆ ค่ะ
ครับ สรุปแล้วการตัดสินใจว่าจะซ่อมหรือเปลี่ยนหม้อแปลงเก่าเนี่ยมันก็คือการชั่งน้ำหนักกันระหว่าง ต้นทุนที่จับต้องได้ในระยะสั้นของการซ่อม กับความเสี่ยงที่อาจจะมองไม่เห็น แต่ส่งผลกระทบสูง แล้วก็ประโยชน์ด้านประสิทธิภาพในระยะยาวของการเปลี่ยนใหม่อืมต้องวิเคราะห์ให้รอบด้านจริง ๆ ครับ
ใช่เลยค่ะ แล้วมันก็มีอีกมิติหนึ่งที่น่าคิดต่อนะคะ คือนอกเหนือจากเรื่องตัวเลขค่าใช้จ่ายหรือสเปคทางเทคนิคแล้วเนี่ย ความสำคัญเชิงกลยุทธ์ของโหลด หรือระบบไฟฟ้าที่หม้อแปลงตัวนี้จ่ายไฟอยู่ มันส่งผลต่อการตัดสินใจนี้มากน้อยแค่ไหน อย่างเช่น ถ้าหม้อแปลงตัวนี้จ่ายไฟให้ระบบที่สำคัญมากๆ ขาดไม่ได้เลย การยอมรับความเสี่ยงจากหม้อแปลงเก่าที่อาจจะเสียเมื่อไหร่ก็ได้เนี่ย อาจจะน้อยกว่าการลงทุนเพื่อความมั่นคงสูงสุดด้วยหม้อแปลงใหม่ไปเลยก็ได้ค่ะ อันนี้ก็เป็นคำถามที่แต่ละองค์กรอาจจะต้องกลับไปพิจารณาให้ลึกซึ้งในบริบทของตัวเองดูนะคะ